โอมชานติ วันนี้วันที่เจ็ดเดือน พฤษภาคมปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวานเพื่อที่จะได้รับกระแสจากพ่อให้คงอยู่อย่างไม่ว่างเว้นในการทำงานรับใช้ ลูกผู้ที่ละเลิกทุกสิ่งและก็คงอยู่อย่างไม่ว่างเว้นในการทำงานรับใช้ของพ่อจะได้รับความรักพวกเขาไต่เข้าไปในหัวใจของพ่อ คำถามของเมอรีในวันนี้ทำไมลูกบางคนไม่สามารถมีประสบการณ์ของความสุขได้อย่างถาวร อะไรคือเหตุผลหลักๆสำหรับสิ่งนี้ คำตอบสติปัญญาของเขาเล่ร่อนไปในเวลาการจดจำ เพราะการไม่มีสติปัญญาที่มั่นคงพวกเขาไม่มีความสุขพายุของมายาสร้างปัญหาให้กับตะเกียง ลูกลูกไม่สามารถมีความสุขได้อย่างถาวรอย่างน้อยการกระทำของลูกจะกลับมาเป็นกลาง และนี่แหละทำไมลูกลูกนั้นจะต้องเพียรพยายามในนี้ สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติจุดแรกอย่าได้มีความอยากปรารถนาชนิดใดๆจบสิ้นการกระตุ้นทั้งหลายให้รับประทานอะไรก็ตามที่บาบานั้นให้กับลูกรับประทาน ลูกลูกได้รับคำสั่งตายดีกว่าที่จะขอต่อสิ่งใด จุดที่สองเพื่อที่จะได้รับไฟฉายของพ่อให้มีความรักที่แท้จริงต่อพ่อผู้เดียว ขอให้มีความซาบซึ้งนี้อยู่ในสติปัญญาของลูก เราเป็นลูกและท่านก็เป็นพ่อเราจะต้องกลับมาสาโทปทานจากที่ธาโมปทานผ่านไฟฉายของท่าน พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นอิสระอย่างเต็มที่จากการติดยึดและรับใช้ด้วยความรู้สึกเมตตาและสำนึกของการอยู่อย่างเป็นเครื่องมือ ปัจจุบันเมื่อดวงญาณทั้งหลายเริ่มเหนื่อยล้าและก็ท้อแท้ใจ กำลังขอต่อความเมตตาลูกลูกของผู้ประทานก็จะต้องอยู่อย่างเมตตาต่อพี่น้องชายพี่น้องหญิงของลูก ไม่ว่าใครนั้นจะอยู่อย่างเลวร้ายอย่างไรจงอยู่อย่างเมตตาต่อคนนั้นด้วยเช่นกัน ลูกลูกจะไม่มีความรู้สึกของความไม่ชอบอิจฉาหรือโกรธ เมื่อความรู้สึกของความเมตตานั้นปรากฏออกมาในตัวลูก และลูกก็ยังสามารถที่จะมีสำนึกของการอยู่อย่างเป็นเครื่องมือได้ อย่าได้มีความเมตตาด้วยการติดยึด ความเมตตาที่แท้จริงจะทำให้ลูกเป็นอิสระจากการติดยึดเพราะไม่มีสำนึกล่างในนั้น คติพจน์ในวันนี้ การให้ความร่วมมือกับคนอื่นๆคือการสะสมไว้ในบัญชีของตัวลูกเอง อัจฉะโอมชานติ